วันนี้เรามาทำไก่ทอดคลุกซอสกะเพรากันครับเมนูนี้ทำง่ายมากรสชาติอร่อยพร้อมแล้วไปเริ่มทำกันได้เลย ขั้นตอนแรกเดี๋ยวแจ็คจะปั่นพริกกระเทียมไว้ก่อน ใครไม่มีเครื่องปั่นให้ใช้ครกนะครับใส่พริกแดงจินดาลงไปสิบสองเม็ดความเผ็ดปรับได้นะครับตามด้วยกระเทียมจีนครับสิบสองกลีบ ปิดฝาแล้วก็ปั่นได้เลย แค่นี้ก็พอแล้วครับทีนี้ก็ให้เราเตรียมเนื้อไก่มาแจ็คใช้เป็นเนื้อส่วนสะโพกจะได้มีความนุ่มน้ำหนักครึ่งกิโลกรัมหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ครับอย่าลืมล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็ไข่ไก่หนึ่งฟองครับตีไข่ให้แตกก่อนนะ แล้วก็เทลงไปได้เลย ใช้มือคลุกเคล้าให้เข้ากันครับเวลานำไปชุบแป้งเนี่ยแป้งจะได้ติดดีแล้วแป้งที่แจ็คเลือกใช้ในวันนี้ก็คือแป้งเท้าชนิดเกล็ดตาปลาไทยห้าดาวแป้งเท้าชนิดเกล็ดตัวนี้จะทำให้ไก่เนี่ยฟูกรอบนอกนุ่มในก็สามารถหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าร้านสะดวกซื้อและซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปถุงนี้น้ำหนักสองร้อยกรัมตัดถุงแล้วก็เทลงไปให้หมดเลยครับ ก็ให้เรานำไก่ลงไปคลุกเคล้านะครับ คลุกเคล้าให้ทั่วๆแบบนี้เลยนะครับนี่ ทีนี้ก็ให้เราตั้งกระทะน้ำมันใช้ไฟกลางก่อนที่แจ็คจะทอดไก่เนี่ยเดี๋ยวจะทอดใบกะเพราก่อนเมนูนี้ทำเป็นกะเพรากรอบครับตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วใส่กะเพราลงไปหนึ่งกำมือครับ ทอดไม่ต้องนานนะครับแค่ฟองหมดก็ตักขึ้นได้เลยแค่นี้กะเพราก็กรอบแล้ว ทีนี้ก็นำไก่ที่เราคลุกแป้งไว้เนี่ยลงไปทอด ทอดให้สุกเหลืองกรอบเลยนะครับ พอไก่สุกกรอบได้ที่แล้วเนี่ยให้เราตักขึ้นพักไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ให้เราตั้งกระทะทำซอสได้เลยครับจุดไฟใช้ไฟกลางใส่น้ำมันพืชลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะครับไม่ต้องใส่เยอะนะพอน้ำมันเริ่มร้อนใส่พริกกระเทียมที่เราปั่นไว้ลงไป ผัดให้หอมเลยนะครับ พอมีกลิ่นหอมดีแล้วใส่ซอสหอยนางรมลงไปสี่ช้อนโต๊ะ ตามด้วยผงปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง ตามด้วยน้ำเปล่าสองร้อยมิลลิลิตร เร่งไฟขึ้นมาเป็นไฟแรงเลยครับ เคี่ยวให้เข้ากันได้เลย ขั้นตอนนี้ทำซอสกะเพราให้เหนียวข้นก่อนนะครับ พอซอสเริ่มเดือดข้นขึ้นมาแบบนี้แจ็คจะแต่งสีด้วยซีอิ๊วดำเล็กน้อยครับเป็นซีอิ๊วดำหวานนะใส่นิดเดียวครับไม่ต้องใส่เยอะ ตามด้วยใบกะเพราครับหนึ่งกำมือ ให้มีกลิ่นของกะเพรานะครับ หอมๆพอซอสของเราข้นได้ที่เนี่ยกลิ่นหอมมากๆเลยครับทีนี้ใส่ไก่ที่เราทอดไว้ลงไป ไก่กรอบๆเจอกับซอสกะเพรา คลุกไวๆเลยนะครับ คลุกให้ทั่วๆ ให้ซอสเนี่ยเคลือบตัวไก่ทั่วๆครับ น่าทานมาก เป็นไงครับ สีสันสวยงาม หืม น่าทานมาก แต่งหน้าด้วยกะเพรากรอบครับ ชิมดูนะครับ นี่ ทานคู่กับกะเพรากรอบ แบบนี้ครับ อือหือ พอชิมดูแล้วเนี่ยไก่กรอบนอกนุ่มในซอสรสชาติอร่อยมากทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับวิธีทำง่ายนิดเดียววันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ